โอเค สวัสดีครับ ก็พบกับผม iix_FranK Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่นเกมชื่อว่า The Bikini Bottom Mystery Demo นะครับ ก็ซึ่งว่าเป็นเกมจากในการ์ตูนในของ SpongeBob นะครับ ก็จะเป็นตัวละครแบบนี้นะครับ ก็ทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่ ก็มีมีทั้งรีวิวอยู่ มีทั้งรีวิวอยู่ในนี้นะครับ ก็ ก็มีทั้ง setting นะครับ แบบนะ มันดังไปเจ็ดสิบพอพออืมโอเค มีใน setting นะครับ มี Ultra Hard แล้วก็ปานกลางแล้วก็ต่ำนะครับ สามารถปรับได้นะครับ อ่ะ ก็มีปรับ Hard ใครที่คอมแรงๆนะครับ เป็น ไอ เก้า นะครับ ให้ปรับ ใครที่คอมแรงๆก็ปรับเป็น Ultra ได้นะครับ ส่วนผมนะครับ ผมจะปรับเป็น Hard ก็พอนะครับ ไม่ต้องเอาขนาดเยอะก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะ อ่าเอาเอา Hard ไปก่อน ก็นะครับ วันนี้พี่จะมาเล่น The Bikini Bottom Mystery Demo นะครับ ก็ได้เวลาจะมาเล่นกันนะครับ ไม่มีส่วนรีวิวอะไรนะครับ มีแค่ตั้งค่า โอเค Start Game โอเคก็ต้องเก็บชิ้นส่วน เจอศพ ก็ต้องเก็บชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะครับ ก็มันต้องมีนะครับ ฟังเสียงด้วย เดี๋ยว อืม เสียงเท้า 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 เดี๋ยวขอฟังเสียงเท้าก่อน เสียงแถวไหน แถวไหน แป๊บนะ เฮ้ย เสียงแถวไหนเนี่ย โอ้ ตกใจหมด เอ่อ ฟังก่อน ไม่มีนะ โอ้โห Oh my god อ่ะ <laughs> ไฟฟอ ทำไมมันเล่น easy จังเลย คือ เล่น easy มากเลย ไม่มีเสียง เก้า อีกสิบชิ้นต้องหา โอ้ทำไมมันเล่นง่ายจังเลย easy เกิน เฮ้ย อ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวค่อยเก็บ ก็เป็นเกมนี้นะครับ ก็ต้องเก็บชิ้นส่วนนะครับ เก็บชิ้นส่วนสีทองนะ ทุยใช่ ขอให้เก็บสีเหลืองนะครับ ทุยล้อเล่นหยอกหยอก เป็นเกมทำไมมันทำไมมันง่ายเกิน เกมอะ ควบคุมก็ไม่มีอะไรปรับนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ มันเกมมันมันเป็นเกมง่ายนะครับ อ่า ถามว่าพี่ทำไมไม่โดนไปที่ตัวของมันล่ะ เดี๋ยวค่อยหลังจบคลิปก่อน โอ้โห ง่ายเกิน อะ นี่คือแค่เป็น demo แต่ thank you เออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเป็นซับไทย ขอโทษไม่ ไม่มีอย่างอื่นเลยด่าต่อไป อ่ะ นี่คือเป็น นี่คือแค่เป็น demo แต่ขอบคุณสำหรับเล่น ขอบคุณสำหรับเล่นเกม อืม กรุณาติดต่อถ้าหากการบั๊กแก้ไข อ๋อ เขาบอกว่า เกมนี้มันยังเป็น demo เนาะ แต่ว่าบอดียังไม่ได้ทันมองเลย <laughs> คือ ลืมไปว่ามันยังไม่ได้ดูรีวิวคน ยังไม่ได้ดูรี เสียง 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 เออ โอ้ย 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 เอาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะ อ่า ฮัลโหล what the fuck เอ้า <laughs> เฮ้ย สวย <laughs> โอเค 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 นี่คือ คือเกมอะไรครับ <laughs>
这你别笑。
โอเค โอเค พี่ยอมละ อ่า พี่ยอม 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 เสียงผู้หญิงนะครับ ผมจะเล่น โอ้โห ตกใจหมด ไม่สนครับ ไปเก็บชิ้นส่วนครับ มันเป็นเกมง่ายเกินอันเนี้ย คือไม่มีความจำสแกนอะไรเลย คือโดตาย มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยอันเนี้ย คือทำไมมันง่ายขนาดนี้ โอ้ยง่ายเกิน เก็บชิ้นส่วนง่ายๆนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆ เก็บง่ายๆ แค่เก็บไปเรื่อยๆ ก็จบแล้ว มันเป็นแค่ demo รู้อะไรไหม เสียงเท้า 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 อ่า ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มาใช่ไหม โอ้ย อืม โอ้ว้าว ว้าว มันอยู่ตรงนั้นอยู่อะ ทำไมเป็นเกมง่ายจังเลย เดี๋ยวคอม เดี๋ยวอ้อมไปอีกอ้อมหนึ่ง อ้อมไปก็ไม่ได้ด้วย ขอบอกเลยนะครับว่ามัน มันเกมง่ายเกินเจ้าเนี่ย เกมง่าย ฮัลโหล อืม ฮัลโหล อืม อ๋อ โอ้ อืม อะไรอะมันเกมง่ายจัง อะ เสียงก็ไม่มีซะด้วย ไม่ได้มา ควบคุม ควบคุมโฮมศูนย์หนึ่ง ควบคุมโฮมศูนย์หนึ่งอ้าวแมน โอเค โอเค เป็นไงกันบ้างก็ สำหรับเกม The Bikini Bottom อ่า Mystery หยอกหยอกไม่เก่งอังกฤษ <laughs> ก็เป็นเกม มันเป็นน้อยๆอ่ะ มันมันยังเป็น demo เลยก็ช่วยไม่ได้อ่ะ เออ ก็รู้อะไรไหม มันเป็น demo ครับ <laughs> อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย